ในเมื่อทางด้านของตำรวจมีการแถลงข่าวแบบนี้นะครับแล้วทีมฝั่งของคุณลุงจรูญจะว่าอย่างไรตอนนี้ผมอยู่ในสายกับทางทนายความของคุณลุงจรูญนะครับเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดทนายษิทราสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวนัย
ฟังคำแถลงวันนี้ทั้งหมดแล้วโอเคไหมครับหรือว่ามีคาใจประเด็นไหนบ้างไหมฮะ
ก็รวมๆแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับก็ชัดเจนแล้วแหละว่าทาง ครูปรีชาเนี่ยนะครับเท็จทุกอย่างตามที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางบอกนะครับแล้วก็ ผู้การสุทธินะครับที่มีความผิดเนี่ยนะครับก็คงจะต้องโดนมาตรา157แน่นอนแล้วแหละนะครับแต่ว่ามีติดอยู่บางประเด็นนั่นเองที่ เหมือนกับว่าผู้การสุทธิเนี่ยที่กระทำความผิดนะครับเพราะว่า
ครับ
เหมือนกับตกกระจาย นะครับแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมีเจตนาทุจริตมาตั้งแต่ต้นนะครับซึ่งอันนี้ผมอาจจะมองต่างกับทางสอบสวนกลางนิดนึงนะครับผมมองว่าเรื่องนี้เขาน่าจะมีเจตนาที่
ครับ
ไม่สุจริตมาตั้งแต่ต้น
ครับข้อมูลที่ทนายษิทราได้มาเนี่ยกับข้อมูลที่ตำรวจมีการแถลงวันนี้โดยเฉพาะพฤติการของพลตำรวจตรีสุทธิคือขัดกันตรงไหนบ้างฮะ
นะครับถึงไปช่วยครูปรีชา ก็หลายๆอย่างก็เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีอยู่แค่ความเห็นในตรงเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับที่ผมมีความเห็นว่าทางผู้การสุทธิไม่ได้ว่าสุจริตใจตั้งแต่ต้น นะครับ
อะไรทำให้ทนายษิทราเชื่อว่าคือเหมือนมีความพยายามในการทุจริตตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะ
ครับก็อย่างการที่เราไปเรียกไปเจรจาที่บ้านนะครับแล้วก็การที่ไปให้สัมภาษณ์สื่อตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับไปในทางโน้มเอียงไปทางนั้นนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอามิสสินจ้างอะไรหรือเปล่านะครับแล้วการที่คนที่จะไปเอ็นเอียงไปช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับทั้งที่ตัวเองเนี่ยมียศ ระดับนั้นนะครับ
ครับ
ไปช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโดยการแก้สำนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ญาติหรือว่าไม่ใช่อะไรนะผมว่าคงจะไม่ทำให้กันขนาดนี้นะครับ
แต่การไปแก้สำนวนนั้นก็เกิดขึ้นจากความเชื่อที่เข้าใจผิดใช่ไหมฮะ
แต่ท่านที่ทิติราชท่านสัมภาษณ์มันก็คือประมาณนั้นนะครับว่ามีความเชื่อว่าเป็นครูของครูก็เลยช่วยแก้สำนวนให้ซึ่งอันนี้ผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับผมว่ามันน่าจะมี อย่างอื่นที่มากกว่านี้ นะครับ
ครับเอาจริงๆเนี่ยก็มีการพูดถึงทางทนายษิทราด้วยเนี่ยแหละครับก็คือทนายษิทราเนี่ยแหละออกมาปุ๊บเลยทำให้ท่านผู้การตกใจจึงกอดคอกับครูปรีชาให้เรื่องนี้ไปจบที่ศาล
ครับ ครับผมคือผมว่าเรื่องนี้
มองยังไงกับประโยคนี้ฮะ
ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่บอกนะครับก็เหมือนกับว่า ผู้การจะตกใจง่ายไปหน่อยนะครับ แค่เจอผมนิดนึงมาตกใจแล้วถึงจะแก้สำนวนเนี่ยแล้วถ้าเกิดอนาคต ใครก็แล้วแต่ไปทำคดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิดระดับใหญ่ๆของจังหวัดที่ตกใจง่ายขนาดนี้นะครับแล้วก็ไปช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผมว่ามันก็ตลกดีนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าทีนี้เองเนี่ยเรื่องของการเสนอผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าเนี่ยคือตอนท้ายๆอาจจะมีการบอกว่าเอาละมีการเสนอแต่เจ้าตัวไม่ได้รับ ตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้ถึงขั้นหลุดลอดข้อหา157ไปได้ไหมฮะ
157เนี่ยคงโดนจากส่วนอื่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าการที่มีคนเสนอให้เนี่ยคนที่จะเสนอให้เนี่ยก็ต้องมีความผิดแล้วนะครับส่วนที่บอกว่า ยังไม่ได้รับหรือว่าบอกว่าไม่เอาอันเนี้ยต้องเอาให้แน่ชัดนะครับเพราะว่าประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญถ้าเกิดว่ารับว่าจะรับแต่ว่ายังตอนนี้ยังไม่ได้ถ้าเกิดว่าสำเร็จเงิน30 ล้านได้มาแล้ว
อืม
จะรับหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่างนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะครับแต่ถ้าเกิดบอกตั้งแต่ต้นเลยโอ้ยถ้าได้เงินมา30 ล้านเขาจะไม่มีส่วนแบ่งเลยเขาช่วยด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ
ครับ
ถ้าอย่างนี้คนที่ถูกเสนอให้นะครับเขาก็ไม่มีความผิดเพราะว่าไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอาด้วยนะครับ
ครับเอ๊ะทนายษิทรากำลังจะบอกว่าคืออาจจะมีการเจรจาต่อรองใช่ไหมฮะแต่ทีนี้การเสนอมาเนี่ยเจ้าตัวอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างว่ากว่าจะรับได้เนี่ยอาจจะต้องไปรอเข้าเงื่อนไขอะไรบางอย่างถึงจะรับได้ตรงนั้นก็ถือว่าอาจจะมีเจตนาแล้วถูกไหม
ใช่ครับก็คือเขายังไม่มีตัวเงินนี่ครับตอนนี้แต่ว่าในขบวนการพวกนี้เขาก็เหมือนกับ เป็นความคาดหวังในอนาคตว่าถ้าเกิดชนะเงินได้มาเนี่ยจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่แม้แต่คนที่ออกมา2คนล่าสุดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยมีด็อกเตอร์กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่คนเป็นที่เป็นญาติเขายังออกมาแฉเลยว่า จะได้ 10% แล้วจะได้เงินสดก่อน 300,000 ในค่าดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคือทุกคนที่เข้ามาเนี่ยผมว่ามันถ้าเกิดไม่ใช่ญาติพี่น้องที่รักหรือเป็นเพื่อนแท้กันจริงๆคงไม่มีใครอยากจะมายุ่งเรื่องแบบนี้หรอกครับ นะครับถ้าเกิดมันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไร
ครับแต่ทีนี้เองต้องกลับไปดูไหมครับว่าต้นทางของการไปบิดสำนวนไปทำให้สำนวนเนี่ยมันมีความกลมกลืนกันเนี่ยคืออาจจะไม่ได้มีเจตนาในการทุจริตตั้งแต่ต้นตามคำให้สัมภาษณ์ออกมาในเวลานี้เนี่ยนะครับแล้วอาจจะทำให้โทษที่โดนนั้นลดน้อยลงไปไหมหรืออาจจะทำให้ไม่สามารถสืบสาวเราเรื่องไปยังโทษข้อหาอื่นได้ฮะ
คือ คงจากที่ท่านทิติราชแถลงคงไม่ได้หมายถึงว่า จะไม่มีเจตนาทุจริตเพราะว่าไอ้การที่ทำแบบนี้มันคือเจตนาทุจริตอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าท่านคงจะหมายถึงว่าอาจจะไม่มีผลประโยชน์เป็นตัวเงินยังไม่ได้ผลประโยชน์เป็นตัวเงินหรือเปล่า นะครับในการที่จะบิดสำนวนอะไรให้นะครับหรือว่าเขาตกใจผมอย่างเดียวเขาก็เลยต้อง ทำขนาดนี้ นะครับ
<laughs> แล้วทีนี้พอตกใจเสร็จปุ๊บก็พยายามที่จะมีการทำสำนวนแล้วก็รีบส่งฟ้องไปถึงอัยการให้เร็วที่สุดด้วย
ใช่ครับก็คงจะทำทุกวิถีทางครับตอนนั้นนะครับให้ทางฝ่ายนั้นชนะนะครับคืออย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ความผิดสำเร็จแล้วแหละนะครับในมาตรา157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ
แล้วเรื่องนี้นะครับอาจจะมีความผิดฐานอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่157อย่างเดียวแหละ
ฐานอื่นที่ทนายมองไว้เนี่ยควรจะเป็นฐานไหนข้อหาใดครับ
ก็ ปลอมแปลงเอกสารนะครับใช้เอกสารเท็จ
ครับ
นะครับ เพราะว่ามีการทำขึ้นใหม่นะครับของใหม่ก็เป็นเท็จอยู่แล้ว
แล้วดูเหมือนว่าในเวลานี้เนี่ยทางด้านของตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะครับก็คือจะเอาผิดทางด้านของพลตำรวจตรีสุทธิเป็นหลักแต่อีก2 นายกันเอาไว้เป็นพยานตรงนี้ทนายษิทราโอเคไหมฮะหรือยังไง
ครับ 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 คือผมติดใจแค่พันตำรวจโทอีกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตามที่ผมได้รับข่าวมาแล้วก็ได้ทราบข้อเท็จจริงมาคนนี้เขาค่อนข้างที่จะทำอะไรไว้หลายอย่างเหมือนกันนะครับทั้งคดีนี้แล้วก็คดีอื่นนะครับแต่ว่าความเห็นของท่านสอบสวนกลางนะครับท่านทิติราชเนี่ยนะครับท่านมีความเห็นว่าคงจะดำเนินการกับนายพลแค่คนเดียวแต่ว่าความเห็นของท่านไม่ได้เป็นที่สุดนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยท่านก็คงจะต้องส่งสำนวนทั้งสำนวนนะครับที่มีการสอบสวนทั้งหมดให้กับทางปปช.
ครับ
และถึงเวลานั้นเนี่ยปปช.เขาจะยืนตามความเห็นของทางตำรวจหรือเปล่าเนี่ยผมว่าทางตำรวจเขาก็คงจะรับประกันในตรงนี้ไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยแม้แต่ร้อยตำรวจเอกที่เป็นคนทำงานจริงๆเนี่ยก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าจะดำเนินคดีใครหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่ปปช.นะครับ
ครับ ปปช.อาจจะเห็นต่างกับทางด้านของตำรวจปปป.ก็ได้ใช่ไหมฮะในการเอาผิดคนอื่นเพิ่มเติมอีก
ใช่ครับนี่เป็นแค่ความเห็นของพนักงานสอบสวนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าพอส่งไปแล้วเนี่ยปปช.เขาต้องสอบสวนต่ออยู่ดี
ครับ
นะครับ
จนถึงเวลานี้ทนายษิทรายังคงยืนยันไหมว่าผู้บงการตัวจริงของขบวนการทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นใครและยศไหนฮะ
ก็ทุกวันนี้สังคมก็รู้แล้วครับว่าผู้บงการที่ผมพูดมาตลอดนะครับนายตำรวจระดับสูงตั้งแต่ต้นและที่เข้ามานะครับ
ครับ
บงการทุกอย่างแม้แต่เรื่องสำนวนสอบสวนก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
ท่านจักรทิพย์ท่านทิติราชท่านก็แถลงมาแล้วนะครับว่าจะดำเนินการกับ หัวขบวนคนนี้ นะครับในมาตรา157 นะครับ
ครับ แต่หัวขบวนคนนี้คือกระทำเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองหรือว่ามีคนช่วยคิดเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วคนที่ร่วมกระทำความผิดด้วยถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ผมบอกเลยถ้ากองปราบไม่เข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
เราคงจะขุดรากถอนโคนขบวนการนี้ไม่ได้แน่มันยังไงก็แงะไม่ได้นะครับแต่ทีนี้กองปราบเขามีการสอบสวนจนร้อยตำรวจเอกกับพันตำรวจโทเนี่ยยอมรับสารภาพ
ครับ
ทีนี้เนี่ยการรับสารภาพของเขาเนี่ยมันทำให้ คนระดับนายพลนะครับ สามารถจะถูกดำเนินคดีได้ไม่งั้นหลักฐานจะไปไม่ถึงเลย
ครับ
นะครับเพราะว่ามีแค่กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยที่ร่วมกระทำความผิดด้วยกัน ที่รู้เท่านั้นเองนะครับว่าใครได้กระทำความผิดบ้างแต่เมื่อเขาได้ซัดทอดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ตัวนายพลคนนี้ ผมก็คิดว่า คงจะติดคุกแน่ครับ
ครับเอ๊ะดูการแถลงข่าวทั้งหมดแล้วเนี่ยทนายษิทรามองว่ามีกลิ่นอายของความพยายามในการปกป้องบ้างไหมฮะหรือว่าไม่มีเลย ในการเอาผิดกับตำรวจนายนี้ฮะ
คือ เอาง่ายๆนะผมสรุปให้อย่างตรงๆเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ย
ฮะ
ยังไงเนี่ยทางตำรวจต้องดำเนินการกับผู้การคนนี้อย่างเด็ดขาดแน่นอนนะครับแต่ว่า
อืมอืม
ก็คงจะไม่พูดให้มันกระทบอะไรกันมากนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นการให้เกียรตินายตำรวจระดับนายพล
อืม
นะครับแต่ว่าแค่เขาดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาแล้วมีการดำเนินคดีจริงไม่มีการช่วยกันจริงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าผมพอใจแล้วแหละ
ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีข้อเสนอจากทางคุณอัจฉริยะมาบอกว่าถ้าเกิดไปรอขั้นตอนปปชเนี่ยคงใช้เวลานานมากนะครับในการจะไปไต่สวนต่างๆเนี่ยทนายษิทราอาจจะไปฟ้องโดยตรงได้ต่อศาลมองยังไงฮะ
เรื่องนี้ผมรู้อยู่แล้วครับผมเป็นนักกฎหมายนะครับแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยมันต้องถึงเวลาซะก่อนนะครับคือตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนของตำรวจสอบสวนผมก็ยังไม่อยากจะไปพูดถึงเรื่องอนาคตที่จะมีการฟ้องกันผมถามคุณโมไนจริงๆถ้าว่าวันนี้เนี่ยผมไปบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวผมจะฟ้องเอง แล้วถามหน่อยดิว่าเนี่ยตำรวจเขายังสรุปสำนวนกันไม่เสร็จเลยแล้วเขาจะทำให้เต็มที่ไหมไอ้บางเรื่องเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาครับมันไม่ใช่ว่าจะเอารู้ว่าไอ้ตรงนี้เรามีสิทธิ์ทำได้แล้วจะไปพูดเลยมันทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนของมันผมรู้นะครับว่าขั้นตอนเวลาไหนควรจะทำอะไร
อืม อืมอืม ครับ
ยังไงนะครับแล้วมันอยู่ที่ว่าตอนไหนที่เราควรพูดแล้วก็ไม่ควรพูด
อืม
นะครับตอนนี้ปล่อยตำรวจเขาดำเนินคดีให้ มันชัดเจนไปก่อนนะ
ครับ
ครับส่วนไอ้เรื่องดำเนินคดีไอ้นั่นนะมันเป็นเรื่องอนาคตเดี๋ยวผมยังไม่ขอพูดตอนนี้นะครับ
ครับเพราะบางทีเราจำเป็นต้องใช้พยานหลักฐานของตำรวจเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับนั่นแหละคุณโมไน
อ่า
พูดแทนใจผมเลยนะครับ
ครับ คือในเวลานี้เนี่ยหมายจับก็ยังคงมีแค่2คนเท่านั้นแต่ว่าคนอื่นๆเองเนี่ยคือตำรวจรออะไรอยู่ทนายษิทราฮะ
คือผมจะบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยคงจะไม่ออกหมายจับคนอื่นเพิ่มแล้วแหละแต่ว่าจะเป็นหมายเรียกแทนนะครับเพราะว่าการที่จะออกหมายจับเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะผมจะบอกให้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มีการออกหมายจับทางเจ๊บ้าบินกับ ครูปรีชามาเนี่ย
ครับ
นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายของผมนะ
อืมอืม
ที่ศาลอนุมัติหมายจับให้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีที่มีโทษมากอะไรเลยและเขาก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับแต่ว่าศาลคงจะคือตามสิทธิ์อ่ะเขามีสิทธิ์ออกหมายจับอยู่แล้วนะครับเพราะโทษจำคุกเนี่ยมันเกิน3
อืม
ปียังไงศาลก็ออกให้ได้นะครับแต่ว่าต้องพิจารณาหลายๆอื่นหลายๆเหตุอื่นประกอบด้วยนะครับส่วนพยานคนอื่นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวรอวันจันทร์นะครับให้ทางตำรวจกองปราบเนี่ยสรุปสำนวนก่อน
ครับ
นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปว่าจะดำเนินคดีกับใครอีกแต่คิดว่าคงจะไม่มีการออกหมายจับพลเรือน
อืม
นะครับในข้อหา อะไรเนี่ยเพิ่มแล้วคงจะออกหมายเรียกแล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนที่กองปราบมันก็พอแล้วเพราะถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะครับ
ทีนี้คนซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุที่เขาบอกว่ามี3คนแต่ว่าโดนออกหมายจับไปแล้ว2เหลืออีก1เนี่ยกำลังพิจารณาอยู่คือใครฮะทนายษิทราบอกได้ไหม
อ๋ออีกคนนึงเหรอครับก็
ครับ
ท่านที่ราชท่านแถลงแบบนี้ใช่ไหมว่ายังเหลืออีกหนึ่งคนใช่ไหมครับที่จะดำเนินคดีนะครับก็คือคนที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์นะครับก็คงจะไม่เป็นใครไม่ได้นอกจากเจ๊พัดคือตอนแรกเนี่ยผมได้ข่าวว่าทางเจ๊พัดเนี่ยจากคุณอัจฉริยะนะครับว่ารับสารภาพไปแล้วแต่ว่า
ใช่ฮะ
ดูท่าทีแล้วน่าจะยังนะครับ
ครับ
น่าจะยังแล้วคนที่จะโดนหมายจับคนที่จะถูกดำเนินคดี
ครับ
เบอร์ถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเจ๊พัดเลยแหละครับ
แล้วก็รวมไปถึงบรรดาคนที่อ้างว่าเห็นพฤติกรรมบางอย่างเห็นการซื้อการขายกันต่อไปใช่ไหมฮะกลุ่มถัดมา
ใช่ครับกลุ่มถัดมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแผน